อีกมากมายที่มาร่วมงานกันวันนี้ก็ถือเป็นนิมิตหมายที่ดีเป็นสิ่งที่น่าชื่นใจที่พวกเขาเหล่านั้นจะร่วมกันเป็นกระบอกเสียงบอกต่อถึงความจริงของเรื่องช้างที่เราไม่รู้ขอขอบคุณทุกท่านที่อยู่เบื้องหลังในการทำหนังสือดีๆเช่นนี้เพื่อให้เรานั้นได้เกิดจุดประกายในใจเราเองว่าเราคนไทยเราดูแลช้างไทยดีแล้วหรือยังขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทั้งสามท่านเลยนะคะกราบขอบพระคุณนะคะยังไม่สามท่านไปไหนอย่างที่สัญญากันไว้ค่ะว่าวันนี้เราจะมีการแจกหนังสือทั้งหมดห้าเล่มด้วยกันนะคะด้วยการจับรางวัลเดี๋ยวขอเรียนเชิญทั้งสามท่านอยู่กับเราก่อนนะคะเพราะว่ารางวัลแรกเดี๋ยวเราให้คุณหนูนาเป็นผู้จับนะคะจับสองชื่อเลยค่ะเดี๋ยวจะให้คุณหนูนาสองชื่อคุณเล็กสองชื่อแล้วก็เป็นคุณดำรงช่วยจับให้เราอีกหนึ่งชื่อนะคะขอให้อยู่ภายในงานนี้นะคะขออนุญาตประกาศเลยค่ะและสำหรับท่านแรกค่ะที่จะได้รับหนังสือจากคุณหนูนาเลยนะคะคุณพรสวรรค์พานิชชีวะค่ะคุณพรสวรรค์อยู่ไหมคะอยู่ค่ะขึ้นมาได้เลยค่ะขอเสียงปรบมือค่ะให้กับผู้โชคดีท่านแรกของเราค่ะเชิญรับหนังสือได้เลยไหมคะอ่าขึ้นมาค่ะ เล่มแรกนะคะเรียนเชิญ ขอเสียงปรบมือให้กับผู้โชคดีของเราท่านแรกค่ะคุณพรสวรรค์พานิชชีวะค่ะ วิไล วิทย์วีรศักดิ์ค่ะคุณวิไลอยู่ไหมคะ คุณวิไล อยู่นะคะโอ้ดีใจจังเลย และอีกสองชื่อนะคะขอบคุณค่ะอีกสองชื่อค่ะที่ ท่านแรกค่ะคุณสุพนัทเบญจดำรงกิจค่ะคุณสุพนัทเบญจดำรงกิจอยู่ไหมคะอยู่เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะเราด้วยอย่างเช่นน้ำตาช้างเนี่ยที่เขาบอกร้องไห้เนี่ยจริงหรือไม่จริงนะคะ มันคือน้ำตาหรือเพราะอะไรคะอักษรศรีสนทนาค่ะคุณอักษรศรีอยู่ค่ะเชิญเลยค่ะ จากใหม่เลยค่ะคุณดำรงค่ะขอบคุณค่ะเหลืออีกหนึ่งเล่มนะคะรางวัลสุดท้าย และผู้รุ่งเรืองโรจน์ค่ะคุณอรดีอยู่ไหมคะยังอยู่ณขณะนี้ขอแสดงความยินดีและขอเสียงปรบมือให้กับผู้โชคดีอีกครั้งหนึ่งของเราทั้งหมดนะคะเพราะว่าลำดับต่อจากนี้ไปค่ะดิฉันให้ขอเรียนเชิญคุณสุดีจงสถิตวัฒนานะคะได้ขึ้นมามอบของที่ระลึกนะคะให้ เป็น อีกหนึ่งแรงบันดาลใจดีๆที่วันนี้เนี่ยพอเราได้ฟังแล้วได้เห็นถึงความทุ่มเทและความตั้งใจชอบจังเลยที่เขาบอกว่าเดินหน้าแล้วไม่มีถอยหลังแล้วนะคะลำดับต่อไปนะคะมอบอีกช่อหนึ่งให้กับคุณ และลำดับสุดท้ายนะคะจะมอบให้กับ คุณดำรงที่กับเราด้วยจะมีการถ่ายภาพร่วมกันค่ะ เชิญ
อยู่ฟังนาพูด ไม่รู้จะขอบคุณจากใจยังไงเลยนะคะ แล้วก็ช่วยนาช่วยช้างด้วยนะคะ แล้วใครต้องการให้นาไปพูดที่ไหน เรื่องหนังสือเล่มนี้เรื่องช้างนาไปทุกที่ แม้มีคนฟังเพียงคนเดียวนาก็ไม่เบื่อแล้วก็ไม่เหนื่อยที่จะพูดนะคะ ขอให้บอกเลยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวขอเรียนเชิญทั้งสี่ท่านยังคงอยู่บนเวทีนะคะ และแน่นอนในโอกาสนี้ค่ะดิฉันต้องกราบขอเรียนเชิญนะคะและท่านบรรหารศิลปอาชาได้ขึ้นมาร่วมถ่ายภาพกับเรา ท่านไม่สะดวกนะคะไม่ขึ้นนะคะงั้น อย่าลืมนะคะ เราต้องแวะไปหาแจมด้วยนะนั่นคืออะไร และการปฏิบัติต่อช้างถ้าเราได้ฟังแล้วไม่ยากเลยเห็น และต้องการมีชีวิตตามธรรมชาตินั่นเองนะคะ ท่านใดยังไม่มีหนังสือบันทึกของลูกช้าง ซื้อได้ที่หน้างานในราคา หนึ่งร้อยสามสิบห้า บาทนะคะ นอกจากเราจะได้เห็นหนังสือแล้วนะคะ เราก็ได้ร่วมกันทำบุญ เพราะว่ารายได้สมทบทุกท่านเลยนะคะ รายได้ทั้งหมดสมทบทุนมูลนิธิอนุรักษ์ช้างและสิ่งแวดล้อมเช่นกันนะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้ง
คุณกาญจนาไปให้สัมภาษณ์กันนะคะ
ด้านหลังน่าจะขึ้นไป Elephant Mega Park นะคะ ไปเสร็จไปได้มาขอไป
ครับหนึ่งสองสาม ครับนะครับกดไลค์ด้วยกันหน่อยครับ หนึ่งสอง ครับผม
อันนี้เซ็นแล้วแบบ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อันนี้ยังไม่ได้เซ็นอันนี้ยังไม่ได้เซ็น
เออเซ็นแล้วใส่ถุง
พี่นา เดี๋ยวเสร็จแล้วมีน้องวีพัฒน์หัวหน้าโต๊ะสตรีมติชนรอสัมภาษณ์
แล้วไงเจอที่บำรุงราษฎร์ไง